สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม โรงงานบริษัท เอ็ม บี Carton Machinery นะครับ ดูซิว่ามี เครื่องอะไรบ้างนะครับในบริษัท เข้าประตูมานะครับ ซ้ายมือตัวแรกนะครับผมเป็นเครื่องปั๊บไดคัตนะฮะพันสอง ผมแล้วก็มีเครื่องเย็บ semi-auto ครับ แล้วก็มาเครื่องเย็บ ตั้งระยะได้นะครับสองตัว มีเครื่องพิมพ์ฮะ กล่องไปรษณีย์นะฮะ เก้าร้อยคูณสองพัน สองสีนะครับพร้อมโรตารี่ หนึ่งตัวนะครับผม อันนี้เครื่องปากกาว ออโต้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้เครื่องเขย่าเศษนะครับ มาเครื่องมัดเหวี่ยงนะครับผม เครื่องมัดเหวี่ยงสามตัว อ่าเครื่องเย็บ semi-auto อีกหนึ่งตัวนะครับ มาฝั่งนี้เป็นเครื่อง อ่าปากกาว ออโต้นะครับผม เครื่องปากกาวออโต้นะครับประกอบเรียบร้อยแล้ว ครับพร้อมส่งลูกค้านะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนเครื่องปากกาวตัวนั้นนะฮะยังไม่ได้ประกอบนะครับ เรามีเครื่องมัดเหวี่ยงนะครับผม ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ มีบำบัดน้ำสีนะครับผม กับเครื่องมัด แบบใหม่นะครับตั้งรอบได้ครับ หนึ่งรอบสองรอบสามรอบถึงเก้าสิบเก้ารอบได้นะครับตัวนี้ มีเครื่องเย็บ เป็นนวดหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมัด ครับผม มัดเหวี่ยงนะครับอันนี้มัดเหวี่ยงอันนี้ก็เป็นเครื่องวัดความร้อนนะครับออโต้ความร้อน แล้วก็มีเครื่องพิมพ์นะครับ กล่องชุดกล่องไปรษณีย์นะครับ เก้าร้อยคูณสองพัน อีกหนึ่งตัวนะครับ พร้อมเขย่าเศษนะครับผม แยกตู้หมดเลยนะครับ แยกตู้นะครับ ตู้ใครตู้มันนะครับผม ก็มีเครื่องพิมพ์นะครับ นี่เครื่องเย็บ semi ไฟฟ้านะครับผม semi-auto นี้เครื่อง side way นะครับผมสองสี โรตารี่นะครับ ติดตัว feed ปล่อยนะครับผม feed ปล่อยให้นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับผม นี่ปากกาวนะฮะปากกาวที่ยังไม่ได้ประกอบปากกาวออโต้นะครับ นี่ side way นะครับสองสี พร้อมโรตารี่นะครับผม โอเคฮะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผม